พูดกันอะ
เอางี้เต็งแบบแฟบกับใครมาวะเขาไม่พอใจ
ขอเคลียร์บ้างเถอะ
เขาก็ไม่พอใจเหมือนกันอะ
อยากรู้เรื่องจริงเมื่อไหร่เนี่ยไอ้มี่พูดดิเม่เม่เรื่องจริงอ่ะเม่
ครับคุณจะลุง
พี่แบบ
เรื่องจริงผ่านจอเนี่ย
พี่โตเกียว
มันทำให้ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเสียหายนะ
ไม่บนผู้หญิงงี้ผู้หญิงเสียเนี่ย
ทำพี่กูเสียวะ
มันแคร์ผู้หญิงบ้างปะวะกูถามจริง
มันจะแคร์ไรมันยังไม่แคร์เมียมันเลยเฮีย
โอ้พี่เกตพี่
โอ้โหใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ซัมเมอร์ไอ้ซัมเมอร์ไอ้ซัมเมอร์
พี่พี่จะบอกว่า
มึงก็พูดดิมึงก็พูดดิเรื่องซัมเมอร์มึงก็พูดดิ
ฟังนะ สภาพไอ้ซัมเมอร์อ่ะมันคุยกับสาวมันใช่ไหมสาวมาหาผมแค่วันเดียวสาวทิ้งมันมาหาผมอ่ะ
ว้าย
หล่อเนาะ
ร้องไห้ออกแก๊งเลยสาวทิ้งหายพี่
ร้องไห้ออกแก๊งอ่ะ
พูดในกรณี
โนบี้เออพี่ผม
โทรศัพท์ก่อนนึง ว่าครับว่าไงว่าครับว่าไงว่าไง
ขออนุญาตชนะนะคะสุดหล่อ
ดีใจ ดีใจด้วยครับดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย
เอ้า
เจ
กูได้ยินแต่เสียงไอ้เหี้ยไม่เห็น
ไอเจมึงรู้ปะเนี่ยว่า
ไห้สัตว์
เอ้ยกูจะบอกให้นะอันนี้ตรงๆนะไอเจมึงเลิกทำนิสัยคนนี้คนข้างนอกเขาไม่ชอบมึงแล้วเว้ยมึงรู้ปะเนี่ยมึงฟังนะกูไม่ได้ยินมามีแต่คนไม่ชอบมึงมึงเลิกทำตัวแบบนี้แล้วเพื่อนพอแล้วเฮีย
กูผิดอะไรเฮีย
คุยเลิกแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อน
อ๋อเดี๋ยวเรา
เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันชอบมึงกันเต็มเลย
เพื่อนครบนะ
อี
โอ้พี่
เพื่อนดี
มีแต่เดี๋ยวมันเฮียแต่รักจริงอ่ะ
เออว่า
ถึกใจ
โอ้ยเฮีย
เจเจพอพอ
กูคิดว่ามึงนิสัย
พี่เลิกหลอกคนอื่นแล้วแบบมา
ไม่เอาตรงเอาตรงกูคิดว่ามึงนิสัยในเกมเฮียเจสัตว์ที่ไหนได้
โอ้ย น้อง
ได้ได้ที่ไหนที่ไหนแล้ว
เพื่อน
พี่อ่ะเลิกแบบเลิกเอาผู้หญิงมาช่วยแล้วก็แบบด่าผู้หญิงโอ้ได้เลิกพี่
เจ เฮียมึงทำเกินไปเว้ย
ขอโทษน้องชายพี่พี่
เอ็ดแกแกก็อย่าด่าเจแรงไปพี่
กูก็ดูมันทำตัวดิ
เจมาร้องไห้นะเว้ย
เฮ้ยเฮีย
เจร้องไห้ไปเนี่ยเจ
ไอ้เหี้ยแม่งแขวนเราอย่างเดียวเลยเหี้ย
ไหนๆแก๊งเราก็อยู่ครบหน้าครบตาแล้ว
พี่เกดจะคุยอะไรไหม
ผมจะออกแก๊งนะพี่
มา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 
พี่ก่อนแตน
มาคุยมาคุยมาคุยนี่มาคุยนี่มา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 ไอ้ตั้มอยู่บ้านตั้มตั้ม
ครับครับพี่เกตครับ
มาเนี่ยมาคุยกับน้องก่อนมาไอ้โฟนมาไม่กูคือคือตอนนี้สิ่งสิ่งหนึ่งที่กูอยากบอกทุกคนนะก็คือถามว่าพวกมึงทำกันดีไหมกูว่าพวกมึงอ่ะทำกันดีเว้ยมันมันแพ้แค่แค่เนี้ยมึงมึงมึงนับได้อะว่ามึงแพ้เท่าไหร่แค่นั้นเองแต่ที่มึงชนะมามึงมึงมึงรู้ป่าวว่ามึงชนะมาเท่าไหร่มึงนับไม่ถ้วนเราเออแต่ก็ถามว่าทำดีไหมมันทำดีเว้ยใครจะพูดที่อะไรก็ปล่อยมันเถอะมึงมึงแค่ทำให้มันเป็นเหมือนเดิมก็พอแล้วแต่ถ้าใครไม่ไหวหรือใครอยากพักอะไรเงี้ยมันก็พักเว้ยแค่นั้นเองอืม แค่แค่แค่นั้นแล้วก็ ส่วนคนที่ไม่มาเออจริงๆกูก็ไม่อยากด่าหรอกแต่มันก็สมสมควรอะที่ที่กูต้องมาด่า มึงไม่มีความรับผิดชอบอะเออคนอื่นเขาต้องมาแบกรับแบบ หลายๆอย่างอะ มันมันมีผลอะกับวงไฟอะ มันมีผลกับแก๊งอะถ้าไม่พร้อมจริงๆมึงไม่สมควรที่จะต้องเล่นอะมึงบอกได้ว่าไม่พร้อม แค่นั้นเอง คือกูไม่อยากให้ให้มันเป็นเหมือนเหมือนกับแก๊งอื่นที่ว่าแพ้แล้วกูคัดคนออกอ่ะกูไม่อยากเป็นแบบนั้นเว้ย เออ
ขอแค่อยู่กันครบอะ
เออจริงแค่นั้นเลย ไม่ใช่มาแพ้กูต้องเอาคนนั้นออกกูต้องเอาคนนี้ออกมันมันไม่ใช่มันแค่แก้แก้ปัญหาตัวมึงเองอ่ะไม่ใช่กูต้องแก้ปัญหาที่ที่ตัวมึงอ่ะ
เพราะว่าตอนเข้าเราเราคิดแล้วไงเราไม่ได้เอาแบบว่าจะสุ่มสี่สุ่มแปดแบบว่า เอามามั่วๆซั่วๆอยู่แล้วอะมัน มันชัดชัดตั้งแต่เริ่มเอาเข้าอยู่แล้วอะ
อืม อย่างไอ้ cover
พี่เกณเขาดักอะไรกูวะเปล่าวะ
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
เออเดี๋ยวหลังจากนี้มึงก็เอาบัตรแก๊งมึงก็ออกไปเลยแค่นั้นเองมึงไปทำอะไรให้มันเรียบร้อยอ่ะ แล้วก็ไอ้ด้วงอีกคนหนึ่งสองคนอ่ะ รู้ใช่ปะล่ะ สมควรปะสมควรที่ที่มันต้องเป็นแบบนี้ปะ
มีเหตุผลอะไรบ้างพูดได้เลยนะ
เหตุผลมันมีตลอดอะรอบที่แล้วมันก็หาย
ไอ้ด้วงอยู่ปะเนี่ยพี่ไอ้ด้วงอยู่ปะ
แล้วก็ขอพูดเรื่องหนึ่งพี่กูรู้นะว่าพวกมึงมันพวกมึงแบบอดอั้นกันมานานนะเว้ยกูรู้นะเรื่องอะไรอะ ตั้งแต่พวกกูมากูรู้นะกูสองคนมาแล้วมึงอัดอั้นมานานหลังจากเนี้ย ก็ขอให้พวกมึงสู้ต่อไปเลยเว้ยมึงไม่ต้องท้อไม่ต้องเฮียอะไรมึงจะโดนคุยอะไรมึงไม่ต้องสนใจมึงไม่ต้องสนใจเลยมึงมึงมึงไอ้เฮียกูรู้ว่ามึงอัดอั้นกันเว้ยกูกูพูดเลยอันเนี้ยโดนเฮียอะไรมาบ้างแล้วแบบไม่กล้าพูดพูดแล้วไม่มีกระบอกเสียงคุยอะไรกูรู้เว้ยว่าพวกมึงแบบโดนกันเยอะ เพราะงั้นแล้วอ่ะมึงฟังนะมึงเล่นเหมือนเดิมมึงไม่ต้องสนใจ ใครจะพูดที่อะไรมึงไม่ต้องสนใจเว้ยแค่มันไม่เป็นเรื่องจริงแค่นั้นเองมึงรู้แค่พวกเราแค่นั้นเองเว้ยมึงไม่ต้องอัดอั้นคุยทั้งนั้นอ่ะหลังจากเนี้ย อะไรปะไม่ต้องสนใจคุยเลยสัตว์แค่นั้นแหละ ตั้งมันเว้ยเนี่ยไม่ต้องไปงอมเว้ยเรื่องพวกเนี้ยน้อง
มึงอาจจะไม่งอมเรื่องนี้ก็ได้นะ
เอาง่ายๆคือพวกมึงแพ้แพ้ให้เป็นแค่นั้น
กูเนี่ยรู้สึกผิดเลยนะกูจะพูดเนี่ยไอ้สัตว์
เป็นมึงก็อยู่ได้
กูได้รู้สึกผิดชิบหายเลยไอ้สัตว์
สิ่งอื่นใด
ตอนเนี้ย
มึงไม่ต้องไปสนใจคำ
กูเนี่ยงอมไอ้สัตว์
ที่พี่เกตสอนนะมันคือเขาเรียกว่าระบบความของพวกธรรมะ
แต่หลังจากนี้คือเราจะตีเขาต่อใช่ไหมตามที่มึงจะพูดอ่ะ
ไม่ใช่ผมก็หมายถึงว่าคนเราอ่ะมันก็ต้องมีเขาเรียกเหมือนพวกอะไรอ่ะ มีมีแพ้มีชนะมีอะไรกันอยู่แล้ว แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะมันแพ้เพราะพวกบัตรซบที่ไม่มา พี่
ขอลำเลยมาลำเลย
รู้ตัวนะรู้ตัวนะใครอ่ะรู้ตัวนะไอ้สัตว์
ตั้งห้าหกคนไอ้สัตว์
โอ้
หวยทุเรศไอ้เหี้ย
เฮ้ยพอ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  บีบี
วันแรกกูโดนยับ
ไอ้มี่มึงด่าเจ็ดทำไมน่ะ
ไม่ผมพูดจริงพี่มันมันทุก story จริงไม่มันน่าเดิม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่เกตเดี๋ยวให้พี่เกตจัดการให้
กูมีอะไรจะบอก ตามพี่เกตผมมีอะไรจะบอกพี่
พี่พี่แจ๊คผมไม่ฟังไอ้แยกแยกฮัลโหลอันนี้ไม่มีอะไรแล้วไป
ไปไป
ไปจะจะออกตอนฤดูหนาวเจอกันตอนฤดูร้อนแล้วกันครับ
มึงแยกดิ
แยกเลยแยกเลย
แยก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 
แยกดิแยกดิ
แยกหมดหมด
หลันบนด้วยหลันบนหลันบนหลันมาใครใครจะใครจะไปตอนฤดูหนาวอ่ะเจอกันตอนฤดูร้อนนะครับผมไปนะเลยออกออกดิมึงออกดิมึงออก
แล้วออกเลยออกเลย
ออกออกออกเลยออก
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันพรุ่งนี้เดี๋ยวคุยกันพรุ่งนี้พี่แจ๊คไป
เฮียตาม
เดี๋ยวเพื่อนเจ็ดเจ็ดออกมาเพื่อนเจ็ด
อะไรเพื่อน
เพื่อนออกมาเพื่อน
จะจะคุย
เร็วเร็วเพื่อน
จะคุยเรื่องอ่ะมาฟังแล้วมาฟังแล้วนะแต่มันไปจริงนะผมว่าเดี๋ยวเขาคุยก็ได้นะ
อะไรนะ
พี่จะไปไหน คุณจะไปไหนเนี่ยคุณ
ไปไหนอ่ะจะไปไหน
คนที่หล่อขนาดนี้จะจอบไปเลย
ปืนบวกสี่พี่ยิงยางยังไม่ถึงร้อยร้อยร้อยยางเลยนะมัน mission มันยังไม่ complete หรือเปล่า
รถกูยังไม่ได้ขับเลยตอน
เออ
อาสิบอะ
อย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมาคุยกันดีกว่าผมว่า
เออเดี๋ยวค่อยคุยดีกว่า
สมมติถ้าเกิดมีธุระมีอะไรก็อยู่อยู่อยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่เฉยๆก็ได้ชิวๆไม่คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันก็กูเข้าใจเว้ยเอาเอาตรงแบบกูเข้าใจพวกมึงที่พวกมึงโดนที่ผ่านมาเว้ยแบบกูเข้าใจดีเลยเว้ยเพราะว่ามึงไม่มีสิทธิ์แบบตอบโต้อะไรพวกมันได้อะนี่คือสิ่งหนึ่งที่พวกมึงไม่สามารถทำได้เว้ยแต่สิ่งที่มึงสามารถทำได้คือมึงชนะมันได้โดยที่มึงไม่ต้องตอบโต้อะไรมันที่ผ่านมามึงให้ผลงานตอบโต้มันไปเองอะอันนี้คือมึงสุดยอดของที่กูเคยเจอแล้วเว้ยกูก็คือแค่เป็นกระบอกเสียงให้พวกมึงแค่นั้นเองและหลังจากเนี้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรกับพวกมึงหรือว่าถ้ามันจะแขวนเหี้ยอะไรพวกมึงอีกอะมึงบอกกูเดี๋ยวกูจะช่วยมึงถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะ
พูดเองนะ
ถ้ามึงไม่ผิดอะกูช่วยมึงเต็มที่อยู่แล้ว
พูดแล้วนะ
เออรู้มือไอ้ตั้มกูใส่สุดฝาอยู่แล้วมึงรอดู
ได้ได้
จำไว้เลยมึงจำกูสองคนไว้เลยถ้ามึงไม่ผิด
มีปัญหา
กูใส่สุดฝา
นี่แหละนะผมกดโทรเรียกเลยแหละ
กูพูดตรงนี้นะกูชนหมดแค่นั้นแหละ
โอเคโอเคพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
เออกูพูดเลย
มีปุ๊บกูกิ้งโทรมึงเลยนะเจ๊นะ
เออมึงรอ
เดียวโทรเลยนะ
รถด่วนขบวนสุดท้าย
แค่สองเดือนกูยังรู้สึกว่ามันก็กูเข้าใจพวกมึงตลอดที่ผ่านมาเลยเว้ยว่าแบบคนที่แม่งแบบไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงแบบพูดให้คนอื่นแม่งได้ยินอ่ะไอ้เหี้ยมันรู้สึกไงแบบกูเข้าใจเว้ยเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมึงจะไม่โดนกระทำฝ่ายเดียวละแล้วกูจะเป็นกระบอกเสียงให้มึงเองแต่ถ้ามึงต้องมึงต้องเป็นคนที่ไม่ผิดนะกูบอกก่อนนะ
เข้าใจเลยพี่อันนี้
ใครจะด่าที่อะไรใครจะด่าว่าพวกมึงมากูมาแล้วพวกมึงมาเกาะกูหรือว่าที่อะไรกูไม่ได้สนใจตรงนั้นเว้ยกูเต็มใจที่จะมามันมันจะเกาะหรือไม่เกาะกูเป็นคนเลือกเอง พวกมึงไม่ได้ผิดอะไรอ่ะ เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องสนใจคำพวกเฮียนี่เว้ย มันด่ามึงมันก็เกาะคนอื่นเหมือนกันเว้ย มึงเข้าใจปะ
อืม
มันไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมาเหมือนกันเว้ย ต่อให้มึงจะแบบ โดนมันด่าขนาดไหนมึงไม่ต้องสนใจมันเพราะว่ากูเป็นคนเลือกที่จะอยู่กับพวกมึง ไม่ได้เลือกที่จะอยู่กับพวกมันเข้าใจปะ มันด่ามึงมาเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเรื่องเวลาเดี๋ยวมันจะจัดการพวกมันเองเว้ยมึงให้เวลาทำงานของมันไปมึงไม่ต้องไปทำอะไรพวกมันอ่ะเดี๋ยวเวลาจัดการพวกมันเองอ่ะพวกเนี้ย มึงไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยเขาด่ามึงจะเกาะพวกกูดังหรือว่าอะไรพวกเนี้ยกูก็เป็นคนหนึ่งที่เกาะคนอื่นมาเหมือนกันกูก็พูดเต็มปากว่าเขาก็ดันกูมาเหมือนกัน ก็คือพีเอสก็ดันกูมาเหมือนกันแล้วถ้ากูจะมาดันพวกมึงต่อมันจะผิดอะไรอะ ในเมื่อกูเต็มใจที่จะทำอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแคร์เว้ยมึงแคร์แค่คนที่รักมึงในแก๊งก็พอ แคร์แค่คนที่สนับสนุนมึงเว้ย คนที่เข้ามาด่ามึงในในเมืองหรือว่าคนที่ด่ามึงข้างนอกอะไรพวกเนี้ย มึงไม่ต้องไปแคร์ เพราะว่า ต่อให้กูดันพวกมึงแค่ไหนอะแล้วสุดท้ายพวกมึงไม่มีความสามารถอะมันก็ดันไม่ขึ้นเว้ย ที่พวกมึงขึ้นมาได้อะเพราะความสามารถพวกมึงล้วนๆเว้ย มึงอย่าโทษใครมึงมึงไม่ต้องหาคนผิดเว้ยเรื่องเนี้ยมึงเป็นคนที่ต้องผลักดันตัวเองให้มากขึ้นมึงแค่มีวินัยกับตัวเองกับสิ่งที่มึงทำอยู่ทุกวันอะ ทำให้มันสม่ำเสมออะ แล้วโอกาสก็จะกลับมาหาพวกมึงโดยที่มึงไม่ต้องร้องขออะไรจากใครแล้วมึงก็จะได้พูดได้เต็มปากว่า มึงทำได้แล้วอะไรเงี้ยมึงก็ เก็บโอกาสพวกนี้ไว้กูก็ช่วยมึงอยู่ตลอดตรงเนี้ยไม่ต้องห่วง
แล้วเรื่องหลังจากนี้อะพี่หมายถึงว่า พี่ก็ยังอยู่ต่อไหมหรือว่ายังไง ยังไงบ้าง
เขาก็พูดแล้วว่าอยู่กับเราอยู่
เข้าใจแต่หมายถึงว่า
แล้วไงถ้ามึงมีถ้ามึงมีปัญหาแบบหนักๆอ่ะมึงเรียกกูได้เลย ถ้ามึงไม่ผิดอ่ะกูดันมึงเต็มที่ ถ้ามึงผิดมึงก็แค่ยอมรับแล้วก็ขอโทษแม่งก็จบ ผู้ชายมันคนเราผิดพลาดได้ในชีวิตมันผิดพลาดได้อยู่แล้วเว้ย แต่มันจะกล้ายอมรับไหมมันก็ อยู่ที่ตัวพวกมึงละ ถ้าเรื่องนั้นมึงไม่ผิดมึงก็ไม่ต้องขอโทษ มึงก็อยู่ ใช้ชีวิตต่อไป คนเราไม่ต้องเดินหน้าต่ออยู่แล้วเฮีย ต่อให้มันด่ามึงมาแล้วมึงไม่สนใจมันอะมันก็จบเลยเพราะ มันไม่ได้ให้มันไม่ได้สนับสนุนมึงอะมึงสนใจคนที่โฟกัสมึงดีกว่าเว้ยคนที่ไม่ได้โฟกัสมึงจะไปสนใจมันทำเหี้ยอะไรอะ เวลาจะทำร้ายตัวพวกมันเองเว้ยที่มันทำอย่างเงี้ยบอกให้ กูพิสูจน์ให้มึงเห็นละ มึงเชื่อกูดิ
เงียบเลย
สามเดือนแล้วครับแจ็คกี้เก้าแจ็คกี้คิวแจ็คกี้เก้า
พวกมึงเงียบเลย
เอ็ม เอ็น ฮาร์
ถึง
ซึ้งอยู่ซึ้งอยู่
ฮัลโหลไอ้โปโล
เออโปโลได้ฝากวะ
โปโล
ครับตาม
ไอ้ที่ที่ที่แจ็คเขาพูดมาเขาสื่ออะไรบ้างเนี่ยเองลองสรุปให้เพื่อนๆให้พี่ฟังหน่อย
อ๋อ คือ ดีเพชรอ่ะ ดีเพชรก็สู้ต่อไปสู้ต่อไปแล้วก็อย่าไปสนใจคำพูดอะไรมากเอาให้เต็มที่เหมือนที่เคยทำมาแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะถ้าเราไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวพวกพี่แจ็คแกจะมาช่วยเว้ยนั่นเอง
อ่า อ่า
เออ
มีอีกไหมนะ
เสริม
ถ้าไอ้เปียกอยู่นะ
ฮะ
ถ้าไอ้เปียกอยู่เปียกตอบได้ดีกว่านี้
อีเฮียเอสอีอีเปียกนะเดี๋ยวก็สู้ต่อไปรอไอเฮียเปียกกลับมาทำให้เต็มที่เหมือนเดิมเดี๋ยวปะได้เหมือนเดิมที่เคยเล่น
มึงเปิดเพลงดีเพลงอะไรเนี่ย
ใครเขาเปิดผิดเพลงวะมันต้องเปิดอยู่ต่อเลยได้ไหมเปล่าวะ
เพลงใช่ปะ
มึงต้องเปิดเพลงแต่มันเฮดิภูมิใจ
โอเค
เว้ย
ภูมิใจ
ไอ้เหี้ยซิทคอมจัด
ไม่เปิดแล้ว
ไม่รู้อะไรเลย
เปิดบาวีดิพี่ซึ้งนะบอกให้
เปิดเวอร์ชั่นของไอ้
พี่ตั้มเราลงร้านอะไรบบเหมือนเดิมปะ
หยาดเหงื่อนี้เพื่อเธอ
อะไรนะ
พี่เกตคุยไปว่าไม่เรื่อง
ไม่เห็นพูดอะไรเลย
เดี๋ยวคุยกันแน่เดี๋ยวคุยกันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ไปเว้ย
อย่าสนใจคนดูถูกเว้ยมึงสนใจคนที่ support ดีกว่า
โอเค
ปิดเถอะปิดเถอะกูขอร้องละปิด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 
มึงจำไว้นะเว้ยว่าคนที่อยู่สูงกว่ามันจะไม่อิจฉาคนที่ต่ำกว่าเว้ย
ไม่ดีเหรอวะตาม
มึงจำแค่นี้เลย
เทิร์นไงเพื่อน
คนที่มันด่ามึงอะแสดงว่าอยู่ต่ำกว่ามึงเว้ยมึงจำแค่นี้พอ
ปิดปิดปิด
ว่า
ปิดปิด
แสดงว่าเขาเป็นบักเคมเบะอะดิ
ใช่ครับ
คืออะไรอ่ะ
บักเข้มเบ
คนที่อยู่สูงกว่าจะไม่เคยอิจฉาใครเว้ยมึงมึงคิดแค่นี้เลยเว้ยแค่นี้จบเลยชีวิตมึงเดินต่อได้เลยเว้ย
ที่สูงย่อมมองไม่เห็นที่ต่ำเอาต่ำเงียบเลย
แบบนึงหาคำคมอยู่
อ๋อโอเคพี่
เขียวว่าตาม
อันนี้ search search สดเลยหรือเปล่าเนี่ย
คำคมเด็ดเด็ด search ใน Google มาเลย
ตามนั้นน่ะ
อันนี้มามุงอะไรเพิ่งมาเมื่อกี้ว่ะพี่เกตทำไมแจ็คจะไปไหนเพื่อนเจ็ด
กูก็บอกว่ากูอาจจะหยุดแบบอาจจะไม่อยู่ไดมอนด์เฮดหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเร็วๆนี้แหละ เพราะว่ากูมีภารกิจไงกูต้อง on way เอ้ย on tour
อืม
on my way อ่ะได้ยินปะ
ของพี่ได้นี้ปะ
เราจะคิดว่าจะไปอะไรตอนไหนยังไงเพื่อน
วันนี้อยู่บนจุดสูงสุดเขาไม่ลงมาคิดอะไรเรื่องพวกนี้หรอกเพื่อนรู้ใหญ่เปียกดิยังไม่ลงมาเล่นเลยอ๋อโดนแบนเท่าดี
พี่เราแบบเกินพี่
เปียกเปียกไม่อยู่แล้วเปียกลงเหตุการณ์ตลอดนะตอนนั้น
เปียกมาด่ากูยับเลยเฮีย
เอาดีพี่เอาดี
แต่คงไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้แหละเชื่อกูดิว่าไอ้ตั้มมึงว่ามึงว่ามึงไหวแล้วตอนนี้
ไหวแน่นะ
ถามตัวมึงดิ
เหนื่อยอยู่นะ
เออ
สมมติไอ้ไม่ได้เหนื่อยเนี่ยเหนื่อยการต่อกรนะดิ
นั่นแหละมันมันกูเข้าใจเว้ยแต่ว่ากูไม่อยากพูดอะไรเยอะ
ถูกมันก็มีแต่ว่าบางทีมันก็เยอะไปความรู้สึกผมอะจริงๆไม่ได้จะบอกว่าตัวเองดีหรอกแต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรบางทีมันเยอะไปหน่อย
อืมเข้าใจเว้ยไม่ใช่ไม่เข้าใจเข้าใจเลยแต่กูคงไม่อยากพูดอะไรเว้ย
เออไม่ได้อยากพูดเยอะไม่ได้อยากพูดให้เพื่อให้มันอันนี้ไง
อืม
ไม่แต่แต่ไม่ได้จะสื่อว่าตัวเองถูกหรืออะไรทั้งหมดหรอกผิดถูกมันมี
พวกเราก็มีมุมเฮี้ยแล้วก็มีมุมดีเว้ย
ถูก
แต่มุมดีเราจะเยอะกว่าเอ้ยมุมเฮี้ยเราเยอะมุมดีแค่นั้นเองฮะ
เอ้าไม่ใช่หรือเปล่าเพราะว่าพี่ก็น่าจะรู้ก่อนก่อนหน้าที่สมมติไม่ไม่มีพี่อย่างแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรก็บอกเสียงหรือว่าอะไรคนในแก๊งก็ปวดหัวอยู่ระดับหนึ่งอะผมว่า
อืม
รอเลยพูดอะไรไม่ได้เลยครับ
เออตอนพี่เกตที่พี่พี่เกตน่าจะหนักสุดแหละ
มึงก้มอย่างเดียวมึงก้มอย่างเดียวมึงก้มอย่างเดียวอะ
เยอะมาก
กูไม่ได้ทิ้งไปไหนหรอกกูแค่แบบไม่อยากให้สล็อตมันแบบมันมันอื้อแค่นี้ไงเผื่อกูไม่ว่างอะไรเงี้ย
พี่ก็อยู่ในสล็อตไหมไง
ไม่หรอกเผื่อไปเผื่อมึงไปตีกับใครแบบต้องใช้คนหรือเปล่า
ยังหรอกผมว่า
พักยาวๆเลยปะ
มันก็ตีอยู่แก๊งเดียว
คือสมมติ
ตีอยู่แก๊งเดียว
พี่พักยาวไม่เคยได้ตีแก๊งอื่น
มันก็ไม่มันก็ไหวอยู่แล้วผมว่า
อ๋อโอเคถ้ามึงคิดว่างั้นก็ได้กูก็ไม่ออกไม่ต้องเอากูออกไม่ต้องไม่ต้องเอากูออก
อยู่ไว้นั่นแหละพี่
แค่นั้นเอง
แต่พี่ก็ต้อง
สวยสวย
ไม่แล้วแล้วสรุปไอ้เรื่องเรื่องนั้นนะพี่
เรื่องอะไร
ไอ้เรื่องนั้นน่ะที่ผมขอพี่อะสรุปได้ได้ยังเนี่ย
นามสกุลวินเทอร์เฟลนะ
เออวินเทอร์เฟลเนี่ย
วิต้าเดียวอย่างเงี้ย
สวยแล้วโรบอตัมวินเทอร์ฟอร์ม
ไหนมึงเสียรอบ
โรตัมวินเทอร์ฟอร์ม
เอาไม่วีซ่าไม่ตอมอ
สวัสดีครับ
ไม่ตอมอที่นี่ให้ให้มันผ่านมาปะล่ะสักสี่ห้าคนอะไรเงี้ยเดี๋ยวพามาเจอปะ
เอาดิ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 
เดี๋ยวกูคุยให้ถ้าถ้าวีซ่าที่นี่ให้ผ่านแล้วนะถ้าตอมอที่นี่ไม่ดูอะ
ผมว่าอืม
เดี๋ยวนัดวันให้
แล้วแอคเคอร์แมนมีใครอยากใช้ปะ
ไว้ก่อนเลย
โดนมองโบ
นามสกุลนี้เหมือนเคยเป็นนามสกุลเรือนตู้ไฟด้วยนะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแรง
ไว้แต่กูไม่เคยใช้นะแต่กูเห็นเราพูดถึงกูบ่อยจัดเลยกูว่าไม่รู้ทำไม
มึงไม่เห็นนะคะเขาบอกนะสกาวโนหนึ่งของตาทาของมึงอะนะ